พะเยาค่ะ ได้มีการจัดงานวันสหกรณ์นักเรียนโดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพะเยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายภูธนะชมพูมิ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเปิดงาน เจ็ด มิถุนายน วันสหกรณ์นักเรียน ซึ่งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพะเยาจัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านดอกบัวราชบำรุง ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมืองพะเยา เพื่อสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้านการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียน ประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้การสหกรณ์ให้เป็นที่แพร่หลายแก่ประชาชนทั่วไป
ปัจจุบันได้บรรจุไว้ในแผนงานการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบห้า โรงเรียน และครูผู้สอนที่ผ่านการอบรมครูสหกรณ์รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่สิบ คน นับว่าเป็นการเผยแพร่ระบบสหกรณ์สู่เยาวชน ที่สามารถปลูกฝังค่านิยมสหกรณ์จนเมื่อเติบใหญ่จะได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ที่ดี กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนจึงเป็นอนาคตของระบบสหกรณ์ไทย และเป็นพื้นฐานในการพัฒนาชาติด้วยค่ะ